นานนิดหน่อย ไม่นิดแล้วกูว่า เกียร์ทีเนี่ย18 17ใช่เหรอวะ เฮ้ยเจอห้องแล้ว
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
มาเรามาดู ตัวละครใหม่ครับผมใช้อะไรได้บ้างนะ โดดเลยแล้วกัน มี3ตัว ไปดูซิ ตัวละครใหม่ทำอะไรได้บ้าง จะยิงหัวแม่นหรือเปล่า โน่นอยู่ตรงโน้นตัวนึงเห็นปะ กดที่ เฮ้ย เหมือนไอ้นั่นหรือเปล่าอ่ะ เหมือนตัว ที่มันใช้วิ่งเร็วนั่นหรือเปล่าอ่ะ ยิงหัวไม่โดนเลย ไม่โดนหัวเลยไม่โดนหัวเลย อยู่ฝั่งนู้นอีกตัวหนึ่ง มันเป็นเหมือนกับ ติดสปีดไปนะใช่ไหม อย่างเดียวเหรอ ความสามารถมันแค่นั้นจริงเหรอ เจอละ เฮ้ยไม่ตายได้ไงอ่ะ มัน หมด
Triple kill.
เฮ้ยหัวไม่โดนเลยอ่ะ สงสัยต้องเปลี่ยนปืนแล้วมั้ง ปืนนี้ไม่ดีเลย แล้วเดี๋ยวเราลองไปอัพ เฮ้ย
Quadra kill.
หัวตัวแรก เราจะลองอัพเป็น ปืน3ดูแล้วกันนะว่าจะดีขึ้นไหม1 2 2นี่ของฟรีเอามา ถ้าอาจารย์ปืนไม่ต้องไม่มี ใส่สัก4ไป ใช้ ไปละ ไปได้ คนได้ยินเสียงใช่ไหม เสียงเบามากใช่ไหมเสียงเบาปะ เสียงเบามา อุ้ย รู้อย่างนี้มาเอาตรงนี้ดีกว่าไม่ต้องซื้อ แย่ละ ไม่มีใครเลย มีอันนี้ปะข้างหลัง เฮ้ยข้างหลังเฮ้ยข้างหลังมาไง2 3 4 5ตัว ป้ามาจากไหนเนี่ยหัวแตกหนึ่ง หัวแตกสอง ไหนวะ เฮ้ยมองไม่เห็นเลย หัวแตกมันยิงใครอ่ะมันยิงเป็นตัวนี้วิ่งไปไหนแล้วไอ้ตัวเนี้ย ยิงใครวะ วิ่งหนีไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ยไปไว หัวแตกว่ะ ใช้ได้ คืออะไรนะเนี่ยทุกคน แล้วก็ ตัวไหนมันจะดีกว่าไหนขอดูข้ออ่านหน่อยนะ อ่านไม่ได้ด้วยอ่านยังไงอ่ะ ไม่ยอมสโคปเป็นไงล่ะหนีไปเลยสโคปมีไม่ใช้ เฮ้ยมีคนเปิดหมดแล้วนะเนี่ย เฮ้ยชาร์จพลังได้ด้วยทุกคน เห็นป่ะเห็นป่ะ อุ้ย ชาร์จพลัง เฮ้ยทุกคนมี รถพุ่งไปข้างหน้า อย่างนี้เหรอ ชาร์จพลังแล้วพุ่งไปข้างหน้าน่ะ
Killing spree!
ชาร์จพลัง แล้วพุ่งไปเลย
Killing spree!
แตกไปดิ มีตัวหนึ่ง เฮ้ยหัวไม่แตก ใครยิงอ่ะ เฮ้ยใครยิงอีกอ่ะ
Killing spree! Killing spree!
เฮ้ยใครยิงอ่ะ
Killing spree!
อุ้ยเมาส์หลอนละ
Killing spree! Killing spree!
ไหนอ่ะมันยิงตรงไหนอ่ะ เฮ้ยใครยิงมันอ่ะ วิ่งหนีไปอีกแล้ว
Killing spree!
ไม่มีใครเลย ไม่มีใครเลยนั่นไงเจอแล้ว แตก เฮ้ยไม่โดนหัว หัวก็ไม่โดนตัวก็ไม่โดนด้วย ยิงยับอะครับวันนี้21 คิวครับทุกคน เหลือกี่ตัวเนี่ยเหลือ9 ตัวสุดท้าย เดี๋ยวละตรงนู้น2ครับผม หัวแตก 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 หัวไม่แตก เหลือ4ตัวสุดท้าย สี่ตัวสุดท้ายอยู่ไหน อยู่มีหนึ่งตัว ผมไม่แตก โอ้ยเสียดายผมไม่แตกครับตัวนี้ อยู่ไหนอ่ะเจอแล้วใช่ปะ อุ้ยไม่แตก โอ้ยหัวไม่แตก เสร็จแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว จะลองไปอ่านดูก่อนนะ